แบบนี้เอาไปทำการ์ตูนได้เลยนะคะ น่าสนใจน่าสนใจ
<laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะครับ เรื่องเนี่ยมันไม่ได้จบที่ตรงนี้ <laughs> พี่จำได้ไหมล่ะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมจมูกดีตั้งแต่เด็กๆนะ
ว่าแล้วว่าต้องเป็นเบอร์เกอร์หมูได้กลิ่นตั้งแต่ปากซอยแล้ว
อ้าว นึกว่าแม่ซื้อไก่ทอดมาซะอีก เห็นปกติชอบซื้อแต่ไก่ทอดนี่นะ แต่ว่าแต่นารู้ได้ไงว่าเป็นเบอร์เกอร์หมูอะ
ก็กลิ่นหมูกับไก่มันต่างกันขนาดนี้นี่นะ
ไอความสามารถเรื่องได้กลิ่นดีมันก็น่ารำคาญอยู่บ้าง ตรงที่ไปไหนมาไหนก็จะได้กลิ่นนั่นกลิ่นนี่มากเกินไปจนน่ารำคาญ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใส่แมสหลายๆชั้นเพื่อลดกลิ่นลงบ้าง ผมลองคิดดูเล่นๆ เออ นี่ก็อาจจะเป็นความแปลกของผมก็ได้ เหมือนที่น้องผมชอบทำให้ตัวเปียกน้ำน่ะ ถึงผมจะได้กลิ่นดีกว่าคนอื่นเขาหลายเท่า แต่นั่นน่ะก็ยังไม่แปลกเท่ากับสิ่งที่แม่ผมเป็นหรอกนะครับ
อ๋อ แม่เหรอคะ แม่ทำไมเหรอ
ก็เวลาผ่านไปตั้งแต่ผมเด็กจนโตเป็นผู้ใหญ่ แม่ก็ไม่เคยแก่ลงตามวัยที่ควรเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เธอยังดูเหมือนผู้หญิงสาววัยยี่สิบกว่าๆไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ที่น้องชายของผมหายตัวไป เธอก็เก็บตัวเงียบอยู่แต่ในห้องไม่ออกไปไหน ถึงเราจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่เราก็ไม่ได้เจอกันเยอะแบบเก่าแล้ว ตอนนั้นผมเริ่มเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ ไปตามหาน้องชายที่ชายหาดนั้นก็ไม่เคยเจอ แม่ก็แปลกขึ้นทุกวันทุกวัน และแล้ววันหนึ่งตอนที่ผมกำลังจะหลับ ผมก็ได้ยินเสียงหมาหอน พร้อมกับกลิ่นสาบรุนแรงอยู่ที่หน้าบ้าน แปลกจัง หมาที่ไหนทำไมเสียงมันฟังดูแปลกๆ แล้วกลิ่น กลิ่นแบบนี้มันคืออะไรกันน่ะ เมื่อผมชะโงกออกไปดูภาพที่ปรากฏไม่ใช่หมาธรรมดา ไม่ใช่หมาธรรมดาแบบในซอยทั่วไป มันคือหมาป่าขนาดใหญ่ แบบที่เคยเห็นในหนังเป๊ะเลย ใครปล่อยหลุดออกมาวะเนี่ยโคตรอันตรายเลย เจ้าหมานั่นเห่าหอนที่หน้าบ้านผมทุกวันที่พระจันทร์เต็มดวง ทั้งเสียงและกลิ่นของมันทำเอาผมไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ผมทนไม่ได้เลยออกไปหน้าบ้านเผชิญหน้ากับมัน แม่ทำอะไรอ่ะอันตรายเข้ามา
แกอยู่เฉยๆทิมอย่าลงมาเด็ดขาดนะแม่จัดการเอง
แล้วแม่ก็เอาหมวกทรงประหลาดมาใส่ กวักไขว่ไม้คทาแปลกๆในมือใส่เจ้าหมานั่น แล้วแม่ก็เริ่มบริกรรมคาถาแปลกๆออกมา
วิงกะเดียมเลดี้เลดี้เลวิโอซาวาดิวาสิเทจิโอทารันทเรกา
ได้ผลเจ้าหมานั่นลอยขึ้นจากพื้นแล้วพอตกลงมามันก็วิ่งหนีหายไป แม่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าตะกี้มันคืออะไรกันอ่ะมันอะไรกันเนี่ยงงไปหมดแล้ว
พาแม่เข้าบ้านก่อน
แม่แม่เป็นอะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลูกต้องหนี หนีมันให้พ้น
แม่ แม่ผมจากที่เคยเป็นสาวสวยแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นยายแก่ที่ดูเหมือนอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีไปได้ยังไงกันน่ะ
ตอนนี้แม่หมดพลังแล้วกว่าจะฟื้นฟูได้ก็คงอีกนาน ระหว่างนี้ถ้าลูกหนีมันไม่พ้นลูกก็จะกลายเป็นแบบมัน
ทำไมผมจะกลายเป็นอะไร
ลูกจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่า
แล้วแม่ก็เล่าความจริงที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนทั้งหมดให้ฟัง แม่ของผมคือแม่มดสาวที่แฝงตัวอยู่กับมนุษย์โดยที่เก็บผมกับน้องมาเลี้ยง อย่างที่รู้กันน้องของผมก็คือเงือกและด้วยเหตุนี้แม่ก็เลยไม่เคยพาน้องไปใกล้ทะเลเลยยกเว้นครั้งเดียวตอนโตจนเกิดเรื่องขึ้นส่วนผมนั้นก็คือลูกของมนุษย์หมาป่าและตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่พรรคพวกของผมจะมาตามเอาตัวผมกลับไป ถ้าผมอยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับแม่เหมือนเดิมผมก็ต้องหนีมันผมต้องหนีมันให้พ้น และสุขภาพของแม่ผมตอนนี้ก็แย่มากไม่สามารถดูแลตัวเองได้ผมยังไปไหนไม่ได้ แล้ววันนี้ขณะที่กำลังพิมพ์มาเล่าให้พี่ฟังอยู่นี่ก็คือวันที่พระจันทร์เต็มดวงอีกแล้ว
เออใช่จริงด้วยแส
เออใช่จริงด้วย แล้วน้องเขาจะเป็นยังไงต่อคะ
นั่นน่ะเสเออแล้วเออไม่ใช่เออแล้วจะเป็นยังไงต่อล่ะคะ
ตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วมันมาอีกแล้วเสียงของมันกลิ่นสาบของมัน ทนไม่ไหวแล้ว
ก็คือน้องจะบอกว่าน้องชายของน้องเป็นเงือกแม่น้องเป็นแม่มดส่วนตัวน้องเองก็เป็นมนุษย์หมาป่าอย่างนั้นเหรอคะนี่มันครอบครัวตัวประหลาดเลยนะคะเนี่ยมันจะเออแบบว่าเออมันจะดูขี้โม้ไปหน่อยไหมคะถ้าเอาไปทำการ์ตูนแล้วก็เดี๋ยวคนเขาจะไม่เชื่อไม่อินนะคะ ฉันถามคำถามเขากลับไปแบบนั้นแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่พิมพ์อะไรตอบกลับมาอีกเลย แล้วก็พอดีตอนนี้ต้องปั่นงานลงช่องซะด้วยนานหลายวันเข้าฉันก็ลืมเรื่องนี้ไป ทำเรื่องกบน้อยคอยรักต่อด้วยเผด็จศึกโดเรมอนต่อด้วยย้อนเวลาไปหาไม่เจอทำสามเรื่องทีเดียวมันเลยก็แล้วกันแล้วอยู่ๆข้อความแชทของหมอนั่นก็เด้งขึ้นมา
พี่ครับผมจะไปหาพี่
เฮ้ยจะมาทำไมคะไม่ต้องมาค่ะงานพี่กำลังยุ่งมากอยู่นะคะไม่ต้องมาค่ะ
ไม่ทันแล้วครับผมอยู่หน้าบ้านพี่แล้ว
อาจจะเด๋ตุนตุนไปดูซิมีใครมาหน้าบ้านอะเปล่า
ไม่มีใครมาค่ะ
เออเขายังชั่ว
ใครอะไม่มี แต่มีหมาตัวเบ้อเร่อเลยมานั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ
หา อะไรสิ ฉันแอบมองดูผ่านกระจกเจ้าหมาป่าตัวใหญ่กำลังนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เฮ้ยจริงด้วยสิคืนนี้มันคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยนี่นา สรุปว่าไม่ได้โม้เหรอเนี่ยมันจะบังเอิญเกินไปมั้งอยู่ๆก็มีหมาป่ามานั่งหน้าบ้านทำไงดีแกล้งตายกันแล้วกัน อ๋อลืมไปเรามีน้องฝึกงานนี่นะน้องตุนตุนเอาไปไล่หมาหน้าบ้านให้พี่เทเซไล่ให้ไปไกลๆเลย
ไม่ไหวหรอกค่ะ ขอหลบก่อน พี่มินสู้ๆนะคะ
เฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ยอยู่ๆตุนตุนก็มีเปลือกหอยทากจะมาได้ไงนี่มันจะมั่วซั่วมั่วเหลาเกินไปแล้วนะเป็นมนุษย์หอยทากไปตอนไหนทำไมรอบตัวเรามีแต่คนประหลาดละเนี่ย
เมื่อวานไปเจอพี่สาวคนนึง เขาเอาไม้มาวนๆจิ้มแล้วก็เสกคาถา กลับมาวันนี้ก็มีเปลือกเลยค่ะ ดีเลยเอาไว้นอนไว้หลบภัยก็ได้
เฮ้ยดีกับผีอะไรล่ะกลายเป็นตัวประหลาดกันไปแล้วแล้วนี่จะแก้ยังไงล่ะเนี่ยและนี่เสียง หมาเคาะประตูเป็นด้วยเหรอเอาวะตัดสินใจเด็ดขาดลองเปิดออกละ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 ดู เซอร์ไพรส์เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมล่ะผลงานของฉันมนุษย์หอยทากส่วนเธอล่ะอยากเป็นอะไรดีรู้แล้วมนุษย์ดักแด้ดีไหม ไม่ดีจ้าอย่าทำฉันเดี๋ยวไม่มีคนวาดการ์ตูนลงช่องถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องรับข้อเสนอของฉันซะ ข้อเสนอที่ว่าก็คือให้รับลูกชายร่างหมาป่าของแม่มดสาวมาอยู่ด้วยจนกว่าเขาจะกลับกลายร่างเป็นคนซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่แต่ช่วงนี้ก็ต้องมาหลบภัยที่บ้านฉันไปก่อนเดี๋ยวจะวิ่งเข้าป่าตามพวกไปฉีบถ้าทำได้แล้วก็จะเสกน้องตุนตุนให้กลับมาเป็นแบบเดิม
สบายดีค่ะ
แต่ฉันไม่สบาย
ตุ๊กตาจูอีได้แพร่ระบาดไปทั่วประเทศแล้วนะคะ ขอบคุณที่ส่งภาพรีวิวกลับมาจ้า ผู้ที่ได้รับรางวัลเป็นน้องจูอีรีบมาแจ้งที่อยู่นะคะ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องสามารถซื้อน้องไปฟัดเล่นได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ข้อความเพจเลยจ้า และคลิปหน้าพี่จะประกาศอันดับรางวัลใหญ่ สิบ รางวัลนะคะ ผู้ที่เข้ารอบแฟนอาร์ตคลิปนี้ได้แก่ ฟ้าเซียแอนฟ้าเดล เพลง เพลียส บัวลาย และฟ้าฟ้าค่ะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า